นั่งลง ท่านผู้ชมประตู ครับผมก็สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ปู่ศาลปู่ตาผ้าขาวนะท่านผู้ชมนะ มาตามต่อนะท่านผู้ชมเลขธูปท่านผู้ชมครับโอ้โหเท่า ที่ผมจุดอ่ะ จะมี874นี่แหละนะครับแต่ว่าไปเข้า48นะตรงเลขธูปนะครับผมก็ได้นิดหน่อยนะผมนะครับผมก็มี FC ที่ได้ร่วมซื้อของไหว้นะครับก็ไม่เยอะมากนะครับวันนี้ก็เลยได้ มาตามต่อให้นะครับตอนนี้ก็ลุยเดี่ยวนะวันนี้นะครับลุยเดี่ยวขอโชคขอลาภกับปู่ตาผ้าขาว นะครับวันนี้ก็จะขอจุดเลขธูปแล้วก็เซียมซีเช่นเคยนะครับผม ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็บรรยากาศเริ่มลมนะ เริ่มเย็นๆแล้วนะครับผม ตอนนี้ ว่าตรงนี้ก็รับลมเต็มๆเลยนะก็ค่อนข้างจะอยู่แบบทุ่งนาเลยแหละ นะครับลงไปตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ นะครับเป็นอ่างเก็บน้ำตรงนู้นก็จะเป็นแม่น้ำ นะครับตรงนี้ก็จะรับลมเต็มๆเลย นะครับก็อากาศเริ่มเย็นแล้วตอนนี้ นะครับนี่ขนลุกเลย ไม่เป็นไรครับก็ศาลนี้ก็คือผมก็อยู่ที่เนี่ยตั้งแต่เด็กแล้วนะครับผม ก็มาประจำนะครับ ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะท่านผู้ชมนะก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่กดติดตามให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับแล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel พ่อต้องแหล่คนเดิมนะครับ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามนะครับทีมงานแล้วก็ช่องบ่าวแพ็ก Channel เรื่อยมานะครับผมโอเคท่านผู้ชมวันนี้ได้ของไหว้มาไม่เยอะมากนะครับเล็กๆน้อยๆมีของคาวหวาน นะครับเดี๋ยวก็เอาไปข้างในเลย นะท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวเราเข้าไปสำรวจข้างในพร้อมกันเลยนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับไป ครับท่านผู้ชมครับแต่ว่าวันนี้นะครับผมก็ เอารถเก๋งมานะครับผม6690นะท่านผู้ชมนะชอบมากนะครับ ช่วงหนึ่งปังมากครับเข้าบ่อยมากนะครับช่วงหนึ่ง โอเคไม่แน่นะ4994นะชอบอยู่ โอเคไปท่านผู้ชมเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับผม เนี่ยโอ้โหลมเริ่มมาแล้วท่านผู้ชม เย็นๆแล้วนะเนี่ย นะครับโอ้ย ถึงจะ เคยมาเคยชินแต่ว่าก็ หลอนๆอยู่นะเพราะมาตอนคืนเนี่ยก็จะต้องตรวจสอบดูบริเวณรอบๆให้ดีนะครับ ไม่ใช่อะไรคือตอนกลางคืนเนี่ยก็มักจะมีพวก สัตว์ร้ายอะไรต่างๆนะ สัตว์เลื้อยคลานอะไรพวกเนี้ยนะครับเขาก็อยู่ของเขาแหละถ้าเราเจอเราก็ เลี่ยงเขานะครับ ไปครับท่านผู้ชม นั่น ฮะ ท่านผู้ชม เดี๋ยว เอา ทำไมมีหมาน้อยครับ เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวนะ ลูกหมามายังไง ฮะ เอา ท่านผู้ชมครับ ฮะ ท่านผู้ชม ไม่ได้เอาขนมมาให้ด้วยนะเนี่ย แต่ว่าผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เฮ้ยท่านผู้ชม ถ้าเปิดออกจะวิ่งไปเลยไหมเนี่ยแต่ว่าก็น้องก็ ออกได้อยู่นะเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไม่รู้ น้องเหมือนจะกลัวหรือเปล่า มาเร็ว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  เหมือนเห็นอะไรอ่ะ ฮะ อ่ะโอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว นะ มาเร็ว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  ลูกหมามาจากไหนเนี่ย เอาไปแล้วท่านผู้ชม เอาโอ้ย อุ้ย โอ้ท่านผู้ชมโอเคมีเพื่อนแล้วทีนี้ อ่ะ สาธุเด้อปู่ตาบะขาวลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้อปู่เด้อ อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานเด้อโอ้ยเดี๋ยว ยาว <laughs> เอาท่านผู้ชมดู เอา มาเร็วมาเร็วไปแล้วท่านผู้ชม ลมก็มาแล้วท่านผู้ชมมา แล้วน้องคือยังไงเนี่ย โอเค ไม่เป็นไรครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไป จุดธูปบอกกล่าวนะครับเตรียมของไหว้อะไรต่างๆ <laughs> แต่ว่าน้องก็อาจจะมากวนอยู่ไม่เป็นไรครับไปครับผม อ่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมอีกรอบนะครับผม ท่านผู้ชม มีเพื่อนแล้วทีนี้ แต่ชื่ออะไรไม่รู้นะ แต่ว่าปกติผมมาเนี่ยไม่เจอนะเพิ่งมาเจอครั้งเนี้ย นะครับเนี่ยน่ารักด้วยนะครับมี FC อยากเอาไปเลี้ยงไหม นะ โอ้ สาธุปู่อ่ะเดี๋ยวผมขอจุดเทียนก่อนนะท่านผู้ชมนะ เทียนแป๊บนึง เนี่ย <laughs> ผมตั้งกล้องปุ๊บน้องก็นั่งอยู่เฉยๆเลยไม่กวนด้วยนะท่านผู้ชม น่ารักมาก เดี๋ยวหาขนมมาให้ก่อน แต่ว่าลมนะวันนี้ นะไม่รู้ว่าจะเทียนจะติดไหมนะ เอาอะไรก่อน อยู่เป็นเพื่อนกันนะ จะมาน้อย สาธุโอเคครับเดี๋ยวมาเตรียมของไหว้นะผู้ชม วันนี้ก็ได้ไก่ต้มน้ำปลานะครับ เนี่ย <laughs> คิดว่าผมจะให้อาหารหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่นะอย่าเพิ่งนะ แต่ว่ามาจากไหนไม่รู้นะเนี่ยใครเอาน้องมาปล่อยนะไม่รู้เลย อะไร เนี่ยนั่งลงนั่งลง คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะแยกอยู่นะครับผมเป็นสอง สำรับนะคือกลัวน้องมานี่เฉยก็เลยใส่รวมกันไว้ก่อนนะครับ น่ารักมากครับท่านผู้ชม ไปนั่งก่อนมานั่งมานั่งมานั่ง แล้วนี่ให้ปู่นะครับตัวนี้ แต่ว่าไม่ได้มีขนมติดรถมาด้วยนะท่านผู้ชม วันนี้มีแค่ผลไม้ แล้วก็ของคาว ไข่ต้ม เอาอะไร นั่งลงนั่งลง นั่งลงแล้ว วันนี้ขอเลขธูปนะครับแล้วก็ CMC นะเอ้า แหน่ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เออ นั่งลง คอยก่อน โอ้โอ้ กลัวแล้วเนี่ย อย่าเพิ่ง ไม่ใช่ ผู้ชมโซนมากนะ <laughs> เดี๋ยวผมเอาขึ้นไปข้างบนก่อน เดี๋ยวน้องจะ กัดก่อน รอ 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 เดี๋ยวไปหาขนมมาให้ โอเคครับ ก็เตรียมของไหว้อะไรเรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวมาจุดธูปบอกกล่าวนะครับ ปู่ตาผ้าขาวนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ไม่อยู่นานนะครับ เพราะอากาศเริ่มเย็นๆแล้ว ก็ดึกแล้วด้วยตอนเนี้ย เอาอะไรก่อนท่านผู้ชม นั่งลง นั่งลงเร็ว มา มานี่ มานี่ มา นั่งลง เอา บอกฟังด้วยท่านผู้ชม เออ เดี๋ยวไม่ให้กินขนม นั่งลงก่อน ไปแล้ว ท่านผู้ชมดู มานี่ มานี่ โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจุดธูปบอกกล่าวปู่ตาผ้าขาวก่อนนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวให้น้องเดินเล่นไปก่อน เห็นอะไร ไปครับ ตั้งจิตอธิษฐานพร้อมกันนะท่านผู้ชมนะ สาธุ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ สาธุ สาธุเด้อ ปู่ตาผ้าขาว มื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก Channel พร้อมทั้ง FC ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่ มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้ ออกมาเร็ว ออกมาเร็ว ออกมา นั่งอยู่นี่เลย มื้อนี้ลูกหลานได้นำของไหว้ บ่ว่าจะเป็นของคาวหวาน ผลไม้ ไก่ต้มน้ำปลา น้ำหวาน น้ำดื่ม เอามาไหว้ปู่มื้อนี้ ให้ปู่ได้กินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ ลูกหลานมามื้อนี้ลูกหลานก็มาขอเลขท้ายรางวัลที่ 1 เลขเด็ด 3 ตัวตรงๆ ในเลขธูป ในเลขเซียมซี ให้ปู่เผยให้เห็น 3 ตัวตรงๆ เด้อปู่เด้อ ให้อย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลาน ลูกหลานมาขอเป็นสะพานบุญเอาโชคเอาลาภไปฝาก FC ให้ปู่ก็ให้เข้า 3 ตัวตรงๆ ให้เฮงๆ ปังๆ ร่ำรวยร่ำรวย มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเด้อปู่เด้อ ขอให้เฮงๆ ปังๆ FC เพิ่นก็ถ่าก็คอยโชคลาภนำปู่อยู่ เบิ่งหั้นปู่ก็ให้เข้า 2 ตัว 48 วันนี้ลูกหลานขอ 3 ตัวเด้อปู่เด้อ ให้ FC เพิ่นได้โชคได้ลาภ ให้ลูกหลานได้โชคได้ลาภ เงินทองไหลมาเทมา สาธุ ปักไม่เข้าเลย เอา <laughs> ก็มาเลียมือผมแล้วอ่ะ อันนี้ นั่งลง นั่งลง คุณผู้ชมนี่หมาน้อยก็จะชอบเล่นอย่างเงี้ยแหละนั่งลงนั่งลงนั่งลง โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวขอจุดเลขธูปก่อนนะครับผมสาธุ เอาอันไหนอันไหนอันไหน อันไหน <laughs> เดี๋ยวผมหยิบเองแล้วกันนะครับ ได้ตัวนี้นะครับผม เอา <laughs> กัดเท้าผมแล้ว เอ้ย <laughs> นั่งลงอุ้ย เอา หิวข้าวน่าจะหิวข้าวนะคุณผู้ชม สาธุเดี๋ยวผมขอจุดเลขธูปก่อน เอา แล้วก็ซนนะเนี่ยเอามาเลียขาผม นั่งลง ซนเลยทีนี้ นั่งนั่งคอยคอย คอยก่อน นั่งลง ท่านผู้ชมประตู เฮ้ย มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่นั่งลงนั่งลงนั่งลง เฮ้ยเดี๋ยวโอ้ท่านผู้ชมประตู เอา เฮ้ยมานี่มานี่มานี่ ประตูครับประตูเปิดปิดเอง สาธุ เดี๋ยวผมจะปักไว้ที่ผลไม้นะครับท่านผู้ชมนะ ฮะ อะไรอ่ะ เฮ้ย ออกไปวิ่งข้างนอกท่านผู้ชมเอา มานี่มานี่มานี่ ท่านผู้ชมเอา ไปแล้วท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าเห็นอะไรนะ สาธุ อ่ะโอเคครับท่านผู้ชมผมว่าเริ่มแปลกๆแล้วตอนเนี้ย เอา เอา มานี่มานี่ อ่ะนอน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  โอเคอ่ะนอน โอเคครับเดี๋ยวผมขอเซียมซีก่อนนะครับเดี๋ยวผมขอนับก่อน นั่งลงเอาเล่นเลยทีนี้ โอเคครับ มา นะครับเดี๋ยวขอเขย่าเซียมซีนะครับขอ3ตัวแตกเช่นเคยนะท่านผู้ชมนะ สาธุ เอ้า หายไปไหนแล้ว หมายแรกนะครับท่านผู้ชมอ้าว หมายเลข1นะครับ หมายแรกนะ หมายที่2ครับ สาธุ เอา หมายที่2ครับหมายเลข7ครับท่านผู้ชม เฮ้ยอย่าเล่นนั่งลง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  นั่งลงนั่งลง อ้าว สาธุ ตกใจ หมายที่3ครับ หมายเลข8ครับ178ท่านผู้ชมเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่ของกิน ไม่มีของกิน หมดแล้วหมดแล้ว เอา เอา โอ้ย เอา โอเคท่านผู้ชมคงไม่ได้ไปไหนแล้วแหละ ขออนุญาตท่านผู้ชมนะโอ้โห เอา ขออนุญาตนั่งขัดสมาธินะครับผม เนี่ยแล้วก็เล่นเลยทีนี้ อ่ะดีเหมือนกัน บรรยากาศไม่ได้น่ากลัวมากนะท่านผู้ชมนะอ่ะ มานี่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  มานี่ นั่งลง นะคือไม่มีขนมมาให้นะท่านผู้ชมนะ นั่งลง เอา เดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวรอเลขธูปไม่หมดนะครับผมอ่ะเอา เอ้ย เดี๋ยวจับไป เอา นั่งลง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 นอนนอนคอยคอยคอยเนี่ยมันก็นึกว่าผมหยอกกับมันนะเนี่ย มานี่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  ใจเย็นใจเย็นนั่งลง นิ่งแล้วท่านผู้ชม อ่ะระหว่างรอเลขธูปนะครับผม คุยกับน้องหมาไปก่อนนะครับตอนนี้เพราะอยู่คนเดียวนะ ตอนนี้เลขธูปไหม้ไปแล้ว2ตัวนะครับผม เซียมซีก็เลขสวยนะท่านผู้ชมนะ178นะครับผมก็ สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ โอเค เสียดายนะครับไม่ได้มีขนมติดมาด้วยนะครับมีแค่ส้มนะครับ แต่ว่า เดี๋ยว อาจจะได้ลานะครับ ไก่นะครับให้น้องด้วยสักนิดหนึ่งนะครับผม ว่าน้องน่าจะหิวข้าวนะครับเนี่ย ผอมเลย นะ ก็ พอดีครับธูปหมดนะครับเดี๋ยว รอให้น้องแล้วกัน นะท่านผู้ชม คือไม่แน่นะปู่อาจจะ ให้3ตัวแตกก็ได้นะครับครั้งนี้เพราะว่าผมไม่เคยเจอด้วยนะที่นี่เนี่ย ปกติไม่มีนะลูกหมาเนี่ย อยู่ๆมายังไงไม่รู้เนี่ยมาเจอครั้งเนี้ย นะครับแปลกอาจจะปังก็ได้ นะครับ เนี่ยชอบเล่นด้วย <laughs> หยอกหยอกดีด้วย ท่านผู้ชม เฮ้ย อะไรอ่ะ กลัวเลย ฮะ กลัวอะไรอ่ะ โอเคครับท่านผู้ชม ระหว่างรอเลขธูปนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูเมื่อกี้อะไรนะครับ เผื่อเป็น สัตว์เลื้อยคลานนะจะได้ระวังนะ โอเคครับไปครับ สาธุไปโอ้ยคุณผู้ชมดู โอเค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  พอดีครับเลขธูปใกล้จะไหม้หมดแล้วไปครับไปครับคุณผู้ชมครับนี่ ตามผมไม่เลือกเลยเอาไป เดี๋ยวเราไปดู เอาไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเลขธูปนะแต่ว่ายังไม่หมดนะครับตอนนี้ เอาวิ่งรอบเลยทีนี้เอา แต่ว่ายังไม่หมดนะครับผม เดี๋ยวจะได้ ลา ไก่ให้ น้องด้วยแหละนะท่านผู้ชมเพราะว่า ยังไงเนี่ยถ้าผมเอาไว้ตรงเนี้ยน้องก็จะ มาแอบกินอยู่แล้วแหละ นะครับ เดี๋ยวขอปู่ให้แล้วกัน นะท่านผู้ชมเอา จะล้มแล้วเนี่ย นะ อันนี้ เนี่ยรถหลังดู เท่ด้วยนะเนี่ย โอเคไปวิ่งเล่นนะ <laughs> โอเคโอเค โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยวมาดูเลขธูปนะครับไหม้หมดพอดี นะ ไปวิ่งแล้วไปวิ่งเล่นไหนก็ไม่รู้ไปแล้ว เนี่ยแล้วก็กลับมาแล้วตอนนี้เอา นะครับเลขธูปที่ ปู่ตาผ้าขาวนะครับมาตามต่อนะครับผม งวดที่แล้วเข้า2ตัวนะครับ งวดนี้ขอ3ตัวแตกนะท่านผู้ชมนะ มาครับ โอเคโอ้ไม่หมดพอดีนะครับผม ท่านผู้ชมจำที่ผมตอนเปิดกล้องได้ไหม จำที่ผมเปิดกล้องได้ไหมท่านผู้ชม นี่ไง ท่านผู้ชมครับทะเบียนรถผม จำที่ผมเปิดกล้องได้ไหม ผมบอกว่า469449เนี่ย จำได้ไหมท่านผู้ชม อ่ะ นะครับเลขธูปนะครับที่ ศาลปู่ตาผ้าขาวนะครับผม469นะครับผม469 9กับ6ตัวเดียวกันนะท่านผู้ชมนะอ่ะก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะ ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel ก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับงวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2569 นี้เท่านั้นนะครับ ไม่แน่นะเนี่ยท่านผู้ชม อาจจะมาปีใหม่นะเนี่ย 6996 นะท่านผู้ชมอ่ะ ตามนั้นครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกๆท่านครับผม โอเค โอ้ยท่านผู้ชมครับ โอ้ หม้อเดี๋ยวน้องหมาอยู่นี่นะ ท่านผู้ชม เฮ้ย เฮ้ย โอเค ท่านผู้ชมเดี๋ยวผมเก็บกระเป๋าเลย เดี๋ยวใครมาทำอะไรตรงนี้ ท่านผู้ชมครับก็เลขสวยนะท่านผู้ชมนะ ตามนั้นครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมเก็บเสื้อก่อน ผมจะได้ลาปู่นะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวหลังปิดกล้องเนี่ยผมจะได้ ลา ไก่ให้น้องหมานะท่านผู้ชมนะ โอเคครับก็ตามนั้นครับผม เอาตกใจหมด เอา โอเคท่านผู้ชมก็ตามนั้นครับผม สาธุเด้อปู่ลูกหลานสิได้ขอลากลับแล้วขอให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัยให้เรียกเข้า3ตัวตรงๆเด้อปู่เด้อในเลขธูปในเลขเซียมซี่นี่แหละ เอาแล้วลูกหลานก็สิขอลา ของข้าวให้หมาหน่อย สงสารเหลือโตนมัน นะสาธุเด้อปู่ให้เฮงๆปังๆเรียกเข้า3ตัวตรงๆ FC ได้โชคได้ลาภสุขุสุขคน สาธุ ตามนั้นนะท่านผู้ชมนะ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะ แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนต์น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ